สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีแมววองโอนกรุบเนียบัดหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับผม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะครับเนาะเป็นวันตรุษจีนพี่น้อง หนุ่มสุรินทร์ก็ได้ เอาของไปไหว้นะพี่น้องมีทั้งกัน หัวหมูแล้วก็กล้วยผลไม้นะครับแอปเปิลบ่ว่าองุ่นบ่ว่าขนมนะครับน้ำซ่าน้ำ ดื่มเครื่องดื่มนะครับทุกอย่างนะพี่น้อง ไปไหว้มื้อนี้เป็นวันตรุษจีนวันดีก็ขออวยพรให้พี่น้องนะครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับเฮงๆรวยๆมั่งมีสีสุข สมหวังทุกอย่างนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับผม เฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อครับเด้อวันตรุษจีนก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกคนนะครับเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆครับผมหนุ่มสุรินทร์ก็ได้มาไหว้พี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวสิ ไปถ่ายให้พี่น้องชมว่าไหว้จังใดนะครับอยู่ไส อยู่นี่ละพี่น้องดาดฟ้านี่ละใกล้ๆห้องนอนนี่ละครับผม ครับก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มาอวยพรตรุษจีนให้พี่ให้น้องทุกคนมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆทุกคนครับผม พอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับผม สวัสดีวันตรุษจีนครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีแม่เอาวองโอนกับกรุ๊ปคเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับผมวันตรุษจีนนะครับก็หนุ่มสุรินทร์ก็ได้เอาของมาไหว้เนาะพี่น้องเจ้าที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดินนะครับอยู่ ที่หนุ่มสุรินทร์ทำงานนะครับก็ภาวนา ให้เจ้าที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดินนะเพิ่นปกปักรักษานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังทุกอย่างให้เฒ่าแก่เพิ่นฮักคือน้องคือนุ่งเนาะครับเนาะให้เพิ่นขึ้นเงินเดือนให้หลายๆ เงินทองไหลมาเทมาสมหวังทุกอย่างเฮงๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไปครับปีนี้ก็เป็นปีอัน เสือนอนกินเนาะพี่น้องก็ขอให้สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของพี่น้องสุขุสุคนเพื่อนๆนะครับขอให้เฮงๆรวยๆมั่งมีสีสุขนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับผม สมหวังทุกอย่างเฮงๆรวยๆทุกคนเด้อครับมื้อนี้วันตรุษจีนครับผมหนุ่มสุรินทร์ก็ เอามาไหว้นะครับขอพรเจ้าที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดินนะครับพี่น้อง ก็นำ ของไหว้บ่ว่าจะเป็นหัวหมูไข่กล้วยผลไม้นะครับ ผัดเส้นหมี่น้ำซ่าน้ำ ดื่มนะครับผลไม้ขนม ก็มีเครื่องดื่มให้เจ้าที่เจ้าทางก็ขอให้พี่น้องทุกคน สุขสมหวังทุกอย่างมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อ ตรุษจีนปีนี้ก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนครับผม ครับหนุ่มสุรินทร์กับมาทายให้พี่ให้น้องชมนะครับ วันนี้เป็นมือดีพี่น้องวันตรุษจีนนะครับมาไหว้ ของให้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เทวดาฟ้าดินนะครับเนาะ ครับพี่น้อง เฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมหวังทุกอย่าง ได้อั่งเปาหลายๆพี่น้องนะครับ สุขุสุคน จะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ